มันคือเรื่องจริง
หมากัดกันเนี่ย ให้เอาน้ำสาด ไอ้บ้า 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 ไอ้บ้า
ละครไทยเรียกว่าสนุกไม่แพ้ชาติใดในโลก ด้วยความสนุกสนานของเนื้อเรื่องรวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่ดูมีสีสันและดูมีเสน่ห์ในแบบสไตล์ละครไทย แต่ทว่าหลายๆเรื่องพอร์ตเรื่องมันดูค่อนข้างซ้ำกันมากๆ จนทำให้หลายคนเลิกดูละครไทย หรือไม่บางคนก็สามารถคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าของละครไทยได้ ว่าเอ๊ะต่อจากนี้มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้ SPI มี 10 ฉากสุดขัดใจละครไทยแน่นอน ไทยแลนด์โอนลี่นะจะมีฉากไหนกันบ้าง และฉากนั้นมันอาจจะตรงกับสิ่งที่เพื่อนๆคิดอยู่ก็เป็นได้ ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 10 ฉากที่พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย เรียกได้ว่าในฉากละครไทยเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาตำรวจเลยทีเดียว เพราะว่ากว่าตำรวจที่จะมาถึงเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ได้เกิดขึ้นเสร็จสรรพไปเป็นที่เรียบร้อย โดยพระเอกก็ต้องเข้าจัดการเจ้าตัวร้ายที่มาทำร้ายนางเอก เรียกได้ว่าจู่ๆก็เก่งเกินฮีโร่ไปเลยนะครับลูกพี่ ไม่ว่าตัวร้ายจะมาเป็นขโยง แต่พระเอกคนเดียวก็เอาอยู่
แม่แกไม่ส่งดอกอีกแล้วนะ
9 ฉากที่ยิงเป็นร้อยแต่ไม่เคยโดนใครสักคน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ถ้าเกิดในชีวิตจริง น่าจะสูญเสียไปหลายศพมากๆ แต่ก็อย่างว่านี่มันหนัง นี่มันละคร พระเอกที่ถูกกระหน่ำยิงเป็นร้อยนัด แต่ไม่เคยโดนสักนัด แต่พอพระเอกยิงกลับปุ๊บ อ่ะ ตายเลยทันที
หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปที่อื่นไปที่อื่น ไปที่อื่น ไป ไป อย่าระเบิดไป ไปจ้า
8 ฉากที่พระเอกเดินเป่าหู เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ทุกคนหมั่นไส้มากๆ ไม่แน่ใจว่าหมั่นไส้นางร้ายที่พยายามปั่นหูพระเอก หรือหมั่นไส้พระเอกที่โง่อะไรขนาดนั้น ไม่ว่านางร้ายจะพูดอย่างไร ใครจะพูดอะไรก็เชื่อไปซะหมด ทั้งที่นางเอกก็พยายามพิสูจน์แทบตาย สุดท้ายพระเอกก็ไม่เชื่อ นี่สินะละครไทย
พี่อารยาอย่าค่ะอย่าทำอย่างนี้ค่ะพี่อารยาอย่าค่ะพี่อารยาอย่าค่ะเอาคุณผู้ชายช่วยด้วย
พี่ชาวีช่วยดีๆด้วยค่ะ
อารยา ทำไมกูถึงโหดร้ายแบบเนี้ย หัวใจกูทำด้วยอะไร
7. ฉากที่เข้าป่าแต่หน้าคือจัดเต็ม ดูเหมือนว่าจะเป็นฉากที่คนไทยหลายๆคนคุ้นหูคุ้นตามากๆที่ดูปุ๊บก็พูดว่าเอ๊ะแน่ใจนะว่านี่เข้าป่าจริงๆเพราะว่าการแต่งกายหน้าตาจัดเต็มมากๆไม่ว่าจะเป็นเขียนคิ้วขนตาทาลิปดูรวมๆแล้วคือพร้อมไปเดิน Paris Fashion Week มากกว่าไปเข้าป่านะครับลูกพี่
คุณ
ไม่ต้องกลัวนะ
6. ฉากจับนางเอกเป็นตัวประกัน ในหนังแทบทุกเรื่องจะไม่พลาดซีนนี้เป็นไปไม่ได้นางเอกมักจะถูกจับโดยตัวร้ายเป็นตัวประกันเรียกได้ว่าฉากนี้มันเกือบจะสมจริงแล้วแหละแต่ไปติดตรงที่ตำรวจยกโขยงมาทั้งโรงพักแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือนางเอกได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถช่วยนางเอกได้นั่นก็คือ ติ๊กตักติ๊กตักพระเอกนั่นเองแม่มันดูแล้วอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่มันก็ละครไทยเนื้อ
ทำอะไรอะยา โอ้ย ไปเลย ไอ้บ้านี่ทิ้งโทรศัพท์ฉันไว้ข้างถนนแบบนี้ได้ยังไงฮะถ้าเกิดมีใครเก็บได้แล้วลูกฉันออกไปดูจะทำยังไง โชคดีนะที่ฉันไม่ได้ถ่ายคลิปโป๊เอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นจะถูกประจานทางเน็ตแน่
5. ฉากเจ้านายกับลูกน้อง เรียกได้ว่าฉากนี้มันจะดูเหมือนไม่มีอะไรแปลกเท่าไหร่ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับท่านขุนและบ่าวไพร่ก็จะเป็นเรื่องที่ปกติมากๆที่สุดท้ายแล้วท่านขุนจะนำบ่าวไพร่มาเป็นสนม
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยามแม่ยิง
4. จุดจบนางร้ายไม่ตายก็เป็นบ้า ดูเหมือนว่าฉากนี้จะเป็นบทสรุปของหนังแทบทุกเรื่องบทสรุปของนางร้ายไม่ตายก็เป็นบ้า 3. มือที่สาม อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลยแหละในละครไทย กับการมีมือที่3เพราะว่าถ้าขาดตัวละครตัวนี้ไปรับรองละครไทยไม่สนุกแน่นอน แต่บางทีมันก็สมจริง จึงทำให้คนดูรู้สึกอิน และอยากจะเข้าไปตบนางร้ายช่วยนางเอกซะงั้น แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งที่นางร้ายมักจะสวยและแซ่บกว่านางเอกอยู่เสมอ
มันก็ต้องแล้วแต่ดีกรีความหน้าด้านของคุณค่ะ คุณพี่รู้จักคำว่าหน้าด้านด้วยเหรอคะเนี่ย ถ้าไม่รู้จักก็เกินไปหน่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะคุณมาทำให้ดูทุกวัน
2. ฉากปลอมตัว เรียกได้ว่าเป็นฉากที่พระเอกนี่โง่หรือไม่รู้จริงๆว่านางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายอยู่ วิธีการปลอมตัวของละครไทยนั้นก็คือ 1. ใส่วิก 2. ติดหนวดเท่านั้นแหละเป็นผู้ชายได้เลย และที่สำคัญทุกคนในบ้านก็เชื่อว่าเป็นผู้ชายด้วยสิ ใช่ไหมไพโรจน์ผมเป็นผู้ชายจริงๆนะฮะแน่นอนชายแท้ต้องลงท้ายด้วยคำว่าฮะ
เธอ นี่เธอคือ คุณอารยา เธอคือ ผู้ชายผมยาว ใช่ฮะคือผมเนี่ยเป็นผู้ชาย
1. ฉากล้มทับ เป็นฉากที่หลายๆคนพากันฟินทั้งจอกับฉากที่พระเอกกับนางเอกที่ต้องล้มทับกัน แต่ก็ไม่รีบลุกสักทีจ้องตากันไปจ้องตากันมาเรียกได้ว่าฟินสุดๆแต่สิ่งที่หลายๆคนเกลียดนั่นก็คือจู่ๆอีก้องมันก็จะชอบแพนโน่นแพนนี่แพนไปโคมไฟบ้างแพนไปหลอดไฟบ้างแพนไปใต้เตียงบ้างแพนไปทำไมครับลูกพี่อีกคนดูเนี่ยอยากจะดูต่อนะ แม่ความในใจแอดแหละ
เชี่ย
เป็นยังไงบ้างล่ะกับฉากต่างๆที่แอดได้กล่าวไป เพื่อนๆคิดตรงกันกับแอดหรือเปล่า และอยากให้แอดทำ episode ที่ 2 หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาให้ได้มากที่สุด ให้แอดได้รับรู้ด้วยนะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่มาเมนแลกกันนะ เดี๋ยวแอดลงไปตอบ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ